สวัสดีค่ะ คลิปแรกของปี 2024 พวกเราขอเริ่มต้นด้วยคลิปไปเที่ยวในไทยกันบ้างนะคะ ครั้งนี้พวกเราจะไปเที่ยวกันที่ภาคเหนือ จะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ไปดูกันเลย จังหวัดแรกของพวกเราก็คือลำปาง พวกเราจะนอนค้างที่นี่1คืนก่อนจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันต่อนะ ที่แรกที่แวะมาคือร้านข้าวซอยอิสลามลำปางหนา อันนี้คือสาขาสะพานรัศดานะ ราคาเริ่มต้นชามละ 45 บาทเอง ร้านนี้รสชาติถูกใจพ่อเราเลย หลังจากนั้นก็ไปเที่ยววัดเก่าแก่ของเมืองลำปางกันต่อ
ทางเหนือประเพณีความเชื่อของคน ในยุคสมัย
ล้านนา
ล้านนาสมัยโบราณนั้นเขาจะให้ความสำคัญกับ วิหารมากกว่าพระอุโบสถ
อืมทางนี้คืออุโบสถทุกคนแต่ว่าที่อยู่ตรงกลางวัดจริงๆอ่ะจะเป็นวิหารเนาะ
เพราะฉะนั้น ฮะแล้วก็สมัยโบราณนั้นไม้ คือวัตถุดิบในการสร้างเนี่ยก็คือใช้ไม้มีไม้เยอะในภาคเหนือเรา
อืม
ก็จะมีช่างที่มาทำไม้แล้วก็เป็น
อืมอันนี้ก็คือไม้ไม้หมดเลยเนาะ
ไม้ทั้งหมดหน้าบันอันนี้เป็นของเดิมซึ่งรักษาไว้แล้วก็เชิงบันได
อืม อืม
เหมือนที่เราเห็นเชิงบันไดนาคก็จะเห็นอยู่
อืม
สองตัวแล้วก็มีสิงห์
อ่า
สองตัวที่อยู่เฝ้าหน้าอุโบสถอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของศิลปะทางภาคเหนือ
น่ากับสิง อืมแล้วก็
ที่สืบทอดกันมา
แล้วก็เป็นกำแพงเก่าด้วยใช่ไหมที่
ใช่ตรงนี้เป็น
เนาะ นี่ทุกคน
วัดประตูป่องสันนิษฐานว่าเป็นกำแพงเมืองโบราณเก่า
อืม
ของอำเภอ สมัยก่อนนี้ ของที่ลำปางนี้
อืม
นะ
มื้อเย็นวันนี้เรามากินข้าวต้มทุกคน อันนี้ชื่อร้านว่า
ไข่มุก
ชื่อร้านว่าไข่มุก อันนี้ลุงเราแนะนำมา ก็คือเท่าที่ดูหลักๆก็แบบว่าคนถิ่น
โอ้ย
เขาจะกินกัน
ร้านนานแล้วร้านนาน
เป็นร้านเก่าแก่
ดั้งเดิม
เราเคยมาลองกัน ไปหลายรอบแล้วเนาะแล้วก็ติดใจก็เลย มาทุกครั้งก็ต้องมากินสักหนึ่งมื้อ
ใช่ต้องสักหนึ่งมื้อ
นะคะ
เมนูนี้คือ recommend หนำเลียบ
หนำเลียบหมูสับค่ะ อันนี้ recommend อร่อย หอม หอมมาก แล้วก็อันนี้เมนูแบบผักทั้งหลายให้คุณแม่ <laughs> แล้วก็จะมี
อัน นี้ก็อร่อย
มันคือ
เป็นเห็ดหอมเห็ดหอมคั่วซีอิ๊ว
แต่สีหน้าตามันจะดูแบบ <laughs> ดำๆ แล้วก็ไข่เจียวนะคะ ขาดไม่ได้
อร่อยแต่แบบอันนั้นจะออกเค็มนิดนึงกินกับข้าวต้ม
ออกเค็ม ข้าวต้มถ้วยละ3 บาททุกคน
ที่ลำปางพวกเราพักกันที่ร่มไม้กรีนพาร์ค จะค่อนข้างเก่านิดนึง แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยร่มรื่น ราคาก็ไม่แพง แล้วก็มีอาหารเช้าแบบง่ายๆให้บริการด้วย
เย่ตอนนี้เราอยู่
กาดเก้าเจ้า
กาดเก้าเจ้าเป็นตลาดเช้านะทุกคนเขาเปิดตั้งแต่เช้าแล้วก็ปิด10 โมง
ใช่นี่9 โมงแล้วจ้า
ตอนนี้ก็ เริ่มวายแล้วเนี่ย
เออแต่ว่าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน
ข้าวโพด เราไม่ชอบ โอ้ตลาดเขาก็ใหญ่อยู่นะ พ่อกับแม่เดินไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่รู้
ก็ของเขาก็ดูหลากหลายอยู่นะ อันนี้มีน้ำเต้าหู้ด้วย ไม่รู้พ่อจะกินด้วยหรือเปล่า
ผลไม้เยอะ
ส้มส้ม ว้าว อ๋อมีร้านมีแบบร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยทุกคนก๋วยเตี๋ยวแบบแล้วเขาก็นั่งทานกันได้ อ๋อมีขนม ของเขา <laughs> เราว่าของเขาหลากหลายจริงนะ คือแบบมันเหมือนมันรวมทั้งตลาดสดแล้วก็ตลาดขายของขายเสื้อผ้าเอามาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันมีกับข้าว ร้านผักมีน้ำพริก เมื่อกี้แม่ซื้ออะไรอ่ะ
บ้าบิ่น
อ๋อบ้าบิน
น้อย
อันเล็กๆน่ารัก อันนี้เอาไปเป็นเสบียงให้แม่ นี่กล้วยปิ้งด้วย อันเนี้ยเขาก็ขายแบบพวกหมูทอดพวกอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ที่ใส่ใบตองอยู่คือข้าวเหนียวนะ นี่เหรอ
ขายข้าวเหนียวอยู่เนี่ยซุ้มข้าวเหนียว
โอ้ โอ้ นี่ร้านขายข้าวเหนียว เขาเรียกอะไรนะ หวด
ขวด
เนี่ยเรียง
ขายเป็นโลโลละ 28 บาท
แบบนี้เลย โอ้ ใช่ ที่นี่เขาขายข้าวเหนียวกันไปกิโลทุกคน มีไข่นึ่งด้วย นี่เราเดินตลาดกันมาประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงเนาะ เราจะเดินทางต่อไปเชียงใหม่ละ วันนี้ออกจากลำปาง ที่ที่เราจะไปแวะต่อไปใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้เรามาถึง เชียงใหม่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอำเภอจอมทองละมั้ง ตอนนี้อยู่ในอุทยานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติแม่วาง แล้วพื้นที่ตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็คือชื่อว่าผาช่อ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวเนาะ เป็นร้านค้าสวัสดิการ ซึ่ง ก็ค่อนข้างสะอาดนะ เพราะว่าเป็นอุทยานแห่งชาติเนาะ เจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลเอาไว้ เขาทำร้านบรรยากาศดีอยู่นะ ตรงนี้ก็เป็น เส้นทางที่จะเดินไปชมจุดต่างๆเนาะเขามีจุดอยู่หลายจุดเชียวละประมาณสัก10กว่าจุดได้นะระยะทางทั้งหมดประมาณ400เมตรแต่สำหรับเราวันนี้เรามากันสายไปนิดนึงเนาะถึงนี่11โมงละแดดก็เลยจะ แรงนิดนึงคืออากาศไม่ร้อนแต่ว่าแดดแรงที่นี่เปิดตั้งแต่8โมงครึ่ง ก็คือถ้ามาเช้าๆได้อย่างเงี้ย ก็ เราแนะนำว่ามาเช้าน่าจะ อากาศดีเชียวละ ที่เนี่ยก็คือ
เราไม่คิดว่าคิดว่ารากไม้จะช่วยปรับดินนะ
มันคือพื้นดินเนี่ยแหละทุกคนแล้วมันเกิดการ
แต่ว่า รากไม้ช่วย
ทรุดตัวลง
อ๋อ
แล้วมาเป็นชั้นๆอันนี้ก็แนะนำว่าใส่รองเท้าที่เดินสะดวกเนาะ
นี่ หุ้มส้น
หุ้มส้น
อย่าใส่รองเท้าแตะ ต้นไม้มันรอโค่น
คือเมื่อก่อนก็คือพื้นมันเท่ากันถูกไหมพ่อพื้นมันคือข้างบน
ใช่ครับมันก็ทรุดลงมา
ใช่ไหม มันก็คือข้างบนอ่ะคือจริงๆพื้นตรงเนี้ยมันควรอยู่เท่ากับยอดข้างบน
เออก็ทรุดลง
แต่ว่ามันเกิดการทรุดตัวของพื้นดิน
จากฝนนะ
ลงมา มันก็เลย
ฝนมันก็เลยไหลลงมา
มันเลยลงมาเป็นร่องที่เราเดินกันอยู่
ใช่ลงมาทางนี้
เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปข้างบนเป็นจุดที่อยู่ปลายสุดของจุดที่เขาให้ไปชมวิวเนาะ และตอนกลับมาเขาน่าจะเดินกลับมากันทางนี้ โอ้ นี่ ว้าว นี่ สุดยอดสวยมากทุกคน อันนี้ก็คือเป็นจุดที่ลึกที่สุดของสถานที่ที่เรียกว่าผาช่อนที่นี่นะ แล้วก็พอมาถึงตรงเนี้ย มันจะเป็น ทางเดินออก แล้วมันคือที่เราบอกว่าเราต้องเดินไปตามซอก ทางแคบๆ โอ้ยยังมีอีกเหรอ ยังมีแคบอีกเหรอ โอ้ทุกคน
อ๋อมันก็เข้าได้นะแต่มันสวนคนยากหน่อยเดิน
เราจะให้ดู มันแค่นี้เลย <laughs> แคบมาก เดินระวังกันนะคะ โอ้ เนี่ย เท้าเราชนเลยนะ กระดิว
โอ้แคบมาก
สำหรับคนอื่นอาจจะไม่แคบ ตรงนี้ออกมาเป็นทาง ปกติแล้วทุกคน น้องว่าถ้าสายชอบธรรมชาติแนะนำเลยให้มา สวย ตอนนี้กี่โมงแล้ว
บ่ายสอง
2 โมง
โอ้โห บ่ายสอง
บ่ายสอง
เพราะว่าพวกเราเพลิดเพลินอยู่กับที่ผาช่อ
ฟ้าช่อ
พอชั่วโมงครึ่งได้มั้ง ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ได้
แล้วนี่เราขึ้นมา
ได้
ตอนนี้เราอยู่ดอยอินทนนท์ แต่เราไม่ได้ขึ้นไปข้างบนสุดนะวันนี้ คืนนี้เราจะพักดอยอินทนนท์ แล้วก็เลยแวะมาทานข้าว อันนี้เป็นร้านที่คุณพ่อ เจอโดยบังเอิญหรือว่า
ไม่
ไม่อะ
รู้จักจาก สมาคมดูนกแห่งประเทศไทย
อ๋อ สมาคมดูนก
เป็น Bird Center ของอ่างขาง
เป็นร้านแบบ local local เลยทุกคนเนี่ยดูดิ <laughs> เนี่ย แล้วก็เมนูเขาก็ง่ายๆเนาะ แต่อันนี้เพิ่งมา2อัน อันนี้ อะไรนะ ต้มยำไก่ใส่เห็ด แล้วก็ผัดถั่วหวาน มาอีกหนึ่ง
เมนูใหม่
อันนี้
ยุลูกฟักแมว
อ๋อลูกฟักแมวผัดไข่
คนหิวค่ะ
ร้านนี้ชื่อร้านลุงแดง
มิสเตอร์แดงช็อป
อ๋อมิสเตอร์แดงช็อป เนี่ย
มิสเตอร์แดง
เราจะกินแล้วนะ
มาเลยที่นี่เหมือนเขาก็มีอาหารง่ายๆข้าวกะเพราข้าวแบบพวกหมูไก่กระเทียมอะไรเงี้ย
อืม
ถั่วอย่างกรอบอะ
อ๋อหอม
กรอบ
อืมกรอบมาก
หอมตัวหวานน่าอร่อยอะเพราะถั่วมันสด
อืม
ต้มยำอร่อย
มันแบบ
แค่ได้กลิ่นก็รู้สึกแล้วอะ
อืม เออ
ว่าอร่อย
แบบหอมขึ้นมาเลยนะหน้าตาเขาก็จะแบบเหมือนกินอยู่บ้านนะทุกคนอันเนี้ย
อืม
เนาะเป็น
ใช่
homemade สไตล์
เป็น homemade สไตล์ homemade
อร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อย
แบบเผ็ดกำลังดี
ต้มยำ เออถูกใจลูกเลย
อืม
ต้องอร่อยแน่
นี้อีกสองเมนูอันนี้มีคนตักไปแล้วด้วย
อืม
เป็นไข่เจียวเห็ด กับ ผัดกะเพราเห็ด ของคุณแม่ ทุกคน แบบว่า
มีเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
เออ
เกิดขึ้น
คือมาครั้งเนี้ยคือด้วยความที่หัวหน้าทัวร์คือพ่อเราใช่ปะคือเขาก็จะมาเลยแบบแนวลุยๆอยู่แล้วเรารู้แต่
เราคือจริงๆอ่ะมันมีอีกสองที่ที่จะนอนเต็นท์แน่ๆคืออันนั้นอ่ะคือเราเตรียมใจมาแล้วว่ามันจะเป็นเต็นท์แต่อันเนี้ยคือเราอ่ะตอนแรกอ่ะเราคิดว่ามันเป็นบ้านเป็นหลังๆแล้วเราจะอยู่ข้างในบ้านเออ
อืม ใช่ เออเป็นบ้าน แต่มันคือ
แต่คือ สรุปก็คือ
มันคืออย่างเงี้ยทุกคนคือมันมีแค่หลังคา
มันคือ หลังคาแล้วก็เอาเต็นท์มากางเอาจริงๆคืนเนี้ยเราไม่ได้เตรียมใจมาหนาวขนาดนั้นนะทุกคนแล้วคือเธอได้ยินเสียงอะไรไหม คือตรงนี้คือแม่น้ำจ้าแล้วทุกคนคิดดูสิว่าตอนคืนจะหนาวขนาดไหน
ก็คือเป็นเต็นท์มันก็เหมือนเต็นท์ดีๆนี่แหละทุกคนแต่ว่าเราว่าเขา ค่อนข้างใหญ่เลยล่ะนอนสองคนเนี่ยสบายๆเลยนะ ซึ่งพ่อเราก็จองแค่หลังเดียวนะถ้าข้ามลำธารมาเนี่ย นี่คือที่ที่พ่อเราจะนอน ก็คือพ่อเราจะเอาเต็นท์มากาง ตอนนี้จากที่ที่เราทานข้าวขับรถมาไม่ถึง10 นาทีมันจะมีน้ำตกอยู่ชื่อน้ำตกสิริภูมิ อันเนี้ยเขาจะเป็นทางเดิน แบบ ร่มรื่นนิดหนึ่ง
โอ้โหมีแต่เฟิร์นทั้งนั้นเลยอะ
ว้าว อ๋ออันนี้เรา
แม่บอกว่าเหมือนป่าดึกดำบรรพ์ในจูราสสิก
<laughs>
หนาว
<laughs> ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าในนี้อากาศดีเชียวละ เดี๋ยวล่วงลงไปนะเย็นเจี๊ยบเลยนะ
น้ำใส่น้ำแข็งอ่ะ
เหมือนน้ำแข็ง
เออ
เลยนะไอ้ ไอ้ นิสัย ตอนนี้เราอยู่กัน เป็น ร้านชื่อว่าอินไหลเขา
ร้านกาแฟ
เป็นร้านกาแฟแล้วเขาจริงๆเขามีที่พักด้วยแหละ แต่ว่า
อืม
เนี้ยมันอยู่บนเนินทุกคนแล้วมันจะเห็นวิว
จบ
ว้าว เขาขายมี ขนมมีเค้กมีกาแฟ ว่ามีสตรอเบอรี่ด้วย นี่ พ่อเรา สั่งก่อนเลย
โอ้โห สุดยอดกาแฟอร่อย
<laughs> เนี่ย
กาแฟ40วิว200
<laughs> เฮ้แล้วเขาก็มีบริการพวกมาม่า <laughs> ด้วยนะทุกคนแต่เค้กเขามีหลายตัวอยู่นะเพราะว่าน่ากินซึ่งพ่อเราบอกว่าอร่อยปกติพ่อเรากินเค้กไหมปกติ
ก็กินแต่ว่าไม่ค่อยชมเท่าไหร่
เออใช่ไหมพ่อเขามากินครั้งที่แล้วแล้วเขาบอกว่าอุ้ยเค้กอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยของพ่อเราเป็น
แมคคาเดเมีย
เป็นเค้กแมคคาเดเมียซึ่งนางจ้วงไปแล้วเรียบร้อย ของเราเป็นเค้กช็อกโกแลต แล้วก็อันนี้เค้กมะพร้าว มี
เค้กส้ม
เค้กส้ม แล้วก็อันนี้เราสั่งเป็นชาอูหลง มา ก็สั่งเป็นกานะทุกคนอุ๊ยเอาออกมาได้ด้วย
เย่
ไม่ต้อง
ตบท้ายมื้อเย็นที่ร้านเดิมนะจ๊ะ <laughs> ผัดถั่วหวานถูกใจกับ รอบนี้จะต้มยำเป็น แกงจืด
อะไรไก่กระเทียมใช่ไหม
แล้วก็มีไก่กระเทียมอีกอย่าง
โอเค โอ้ร้อนๆน่ากิน
มา ไก่กระเทียมมาแล้วครบ แล้วตอนนี้นะคะ แปลงร่างกันหมดแล้วนะทุกคน เพราะว่า หนาว <laughs> ทุกคนมืดมาก แต่ถ้าเรามีไฟ <laughs> ไฟฉายสว่างมาก นี่ไฟฉายของพ่อเรา พ่อเราเตรียมพร้อมมาก เนี่ยอันเท่านี้เอง เนี่ยที่เราถืออยู่ แล้วเนี่ยส่องไปเห็นเลย
อันนี้คือแบบว่าทำใจกล้าไปอาบน้ำกันมาสองคนเมื่อกี้
สองคนจ้าอาบน้ำเรียบร้อย
เพราะว่าพรุ่งนี้อ่ะที่ที่เราไปนอนอ่ะคุณพ่อบอกว่าจะแย่กว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะลำบากกว่านี้น้ำมันจะเป็นน้ำบนเขาเลย
แบบว่า น้ำบนภูเขาแบบว่ามันจะมีแบบมีดินมีทรายอะไรอย่างเงี้ยผสมมาด้วย
ใช่ ขุ่นๆใช่ใช่ใช่ ก็เลยคิดว่าจะไม่อาบน้ำที่นั่นเออแล้วก็เลยคิดว่าวันเนี้ยต้องอาบเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้อาบก็เลยอาบก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม ใช่
เฮ้ยคือจะบอกว่าเอาจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเว้ยเออแต่คืออาบเสร็จแล้วมันสบายตัวมากทุกคน
อืม
แนะนำว่าอาบก็ดี
แต่แบบว่าอาบก่อนมืดเนาะ
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้คือ
พอเราอาบเสร็จอะมันมืดพอดีเลย
ใช่เมื่อกี้คือเข้าไปอาบตอนประมาณ5:30ได้ปะ
น่าจะนะ
เออ5:30 ออกมาก็คือมืดเลยจ้า
อืม โอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้ต่อไป
พรุ่งนี้จ้า
เย้